สวัสดีค่ะ พบกับหญิงอีกแล้วนะคะ สวัสดีจากออสเตรเลียนะคะ วันนี้เราก็อยู่ที่ กลับมาที่เมลเบิร์น ไม่ใช่เมลเบิร์นวิกตอเรียแล้วนะคะ ก็คือ เมืองรัฐที่หญิงอยู่แล้วนะคะ ก็คือไม่ กลับมาจากเซาท์ออสเตรเลียแล้วเนาะ ตอนนี้หญิงอยู่ที่โมดูรานะคะ ก็คือเป็นเมืองเล็กๆนะคะ เป็นบ้านเกิด เป็นบ้านที่คุณสามีอยู่นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะไปดูไร่องุ่นกันนะคะ เพราะว่า คนที่นี่นะคะ คนที่โมดูรานี้ก็คือเขา ส่วนใหญ่เขาจะทำไร่ฟาร์มองุ่นกันนะคะ ก็คือทำ ปลูกองุ่น ทำไวน์แล้วก็ทำพวก บ้านเราเรียกอะไรลูกเกดใช่ไหมคะ เหมือนไอ้องุ่น แห้งอ่ะอบ ตากแห้งนะคะ แห้งๆ ที่เวลาเราเอาไปทำขนมหรือว่ากินกับอาหารเช้าอะไรอย่างนี้ วันนี้เราจะไป ลุยฟาร์มองุ่นกันนะคะ ไปกันเลย ไปกันค่ะ โอเค ก็คือ เป็นไร่องุ่น หมดเลยนะคะ ก็คือคนส่วนใหญ่ คนที่นี่ เขาจะทำไร่องุ่นกันเป็นส่วนใหญ่นะคะ ตอนนี้ก็เป็น ฤดูขององุ่นที่กำลังออกลูกนะคะ เห็นไหมเอ่ย เยอะมากเลยนะคะ ก็ เห็นไหม
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반 한 다는 이야 기 가
เป็นแถวยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ
널 보는 순간 이해가 됐 어.
ดกมากนะคะ ก็ยังเป็นลูกเล็ก
매 번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려 고 타 이밍만 보는 나.
ๆเล็กๆอยู่นะคะ
그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때 매. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy.
มาก มาก
무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까 봐.
ถ้านั่งอย่างเงี้ยก็จะเห็นเยอะ เยอะมาก
하지만 성급 한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나.
ฝั่งนี้นะคะ
그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going, going, going crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내
ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่เอ่ยโอ้คือ อยู่ที่นี่คือจะเป็นโรคอยู่แค่2โรคนะคะ ไม่เบาหวานก็เมานะคะ alcoholic นั่นเองนะ ก็คือไม่เบาหวานก็ alcoholic นะคะ ก็คือ กิน grape เขากิน grape ก็คือกินไม่ใช่กินแกลบนะคะแปล กินองุ่น โดยที่กินฟรีนะคะ ตลอดทั้งปีนะ ก็แล้วก็เมาได้ตลอดทั้งปีเหมือนกันนะคะ กับองุ่น ก็พามาดูประมาณนี้นะคะ ไร่องุ่นนะคะสำหรับ คนที่นี่เขาทำกันเนาะก็ สำหรับคุณสามีเขาก็ไม่ได้ทำแล้วนะคะเขาก็ไม่ทำฟาร์มองุ่นแล้ว เขาเปลี่ยนก็คือมัน ก็คล้ายๆเปรียบเทียบแล้วก็คล้ายๆกับ การทำไร่บ้านเรานะคะก็กว่าจะได้เงินก็คือต้องลงทุนลงแรง ก็คือได้เงินทีก็คือปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับการเก็บเกี่ยวทางบ้านเรานะคะก็คือเก็บเกี่ยวที่ถึงจะได้เงินอะไรอย่างงี้นะคะก็ ยิ่งประมาณว่า ก็กลัวนะคะ <chuckles> หญิงกำลังมองคือประมาณว่าหญิงก็กลัวเพราะว่าคุณสามีชอบเล่าให้ฟังตลอดว่าคือเหมือน ตามไร่องุ่นนะคะก็คือเขาก็จะมีแบบว่า งูอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะอะไรอย่างเงี้ย หญิงก็เสียงอะไรแปลกๆก็จะหัน <chuckles> นิดหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะคะพาแวะมาดูไร่องุ่นสำหรับคนที่นี่เนาะที่เขาทำ กันนะคะ ก็อลังการ หญิงไม่กล้าเด็ดกินนะคะไม่แน่ใจว่าเขา เพราะว่าฤดูตอนนี้ช่วงนี้เป็นการเหมือนมันเพิ่งไอ้นี่เนาะมันยังไม่ยังอ่อนอยู่ไม่แน่ใจว่าเขาสเปรย์อะไรหรือเปล่าหรือว่าเขาฉีดยาหรือว่าอะไรหรือเปล่านะคะเพราะว่าหญิงไม่ได้ถามเขานะ เออออกมาถ่ายเลยอะไรเงี้ย ก็อันนี้เป็นฟาร์มของเพื่อนเพื่อนรักนะคะเพื่อนรักของคุณสามีนะคะซึ่ง ก็เขายังทำอยู่นะคะ เพื่อนสมัยตั้งแต่เป็นเด็กๆเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังทำอยู่ บางส่วน มันก็ไม่คุ้มนะคะได้ยินปีนี้เหมือน ก็เหมือน ปัญหาก็คงจะคล้ายๆกับชาวไร่ชาวนาบ้านเรานะคะที่ประมาณว่า เขาเรียกว่าอะไรราคามันไม่ได้อะไรอย่างงี้นะคะก็มีประสบปัญหา ก็ประสบปัญหาคล้ายๆกับบ้านเราชาวไร่ชาวนาบ้านเรานะคะก็คือ มันไม่ได้อาจจะได้แค่ต้นทุนก็กำไรปีนี้อาจจะไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็เนาะ เนี่ยประมาณนี้นะคะก็ให้มาให้ดูกัน โอเค ยังไงก็ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe ให้หญิงด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่แวะเวียนเข้ามานะคะวันนี้หญิงก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายนะคะ